มาจ้ะพี่น้องจ๋าเมือง หลาได้ยอดผักขาผักชะอมมาค่ะ หลาลิเอาตัวยอดอ่อนๆมันไหมค่ะ ม่วนกินเลยมื้อนี้หลากินส้มตำกุ้งสดนะคะเผ็ดๆนัวๆพี่น้องค่ะ มาจ้ะมา มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เด้อสวัสดีจ้า อืมมึง น้ำลายแตก เบิ่งตาหนาโลด <laughs> ป๊าดบักพริกสดมื้อนี้แหม เผ็ดอยู่เด้อ อื้อหือ อืม อืม เหม็นๆมันๆ อืม ป๊าดมาตัวใหญ่แท้ อืมพี่น้อง อืม อืม บางคนนี่สิกินผักขาบ่ได้เดะค่ะพี่น้อง แบบเนี้ย บางคนกินแล้ววิน อืม ผักขาบ้าน น้อยๆจั่งซี้ค่ะ อืม พี่น้องคะแซ่บแซ่บ อ้อ สวัสดีครับ จำในนามปลาไหลหลาพากินด้วยค่ะเด้อ อะไรลูกมานี่มา มานี่มา มานี่มา ไปหาพี่ชิ้นไปเอา ว่าเป็นยังหรอกล่ะมานี่มา ว่าเป็นยังหรอก นอนแลเล่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นแลหนีอ้าย เพิ่นยานอ้ายอุ้มเขาเฮียนเพิ่นหนีมาเพิ่นมาเล่นข้างนอกนำแม่ มาเร็ว มานี่มา มาหามาเร็วอืม พี่น้องเอ้ย ที่สุด อืม อ้าวไม่มามาม้าเหรอ มาไหม มานี่มา ครับ อืม ไม่เป็นไรหรอกป๊ามานี่มา อืมเห็นป๊าแล้วไปหาป๊า เห็นพอแลนไปหาพอ อืม แซ่บ อืม สุดยอดพี่น้อง เผ็ดละซวงตัวค่ะ ขนาดตำบักพริกบ่แหลกที่ดิ แต่ว่าความเผ็ดนี่ ผดโพแห้ง อืมอืม อืม อ่อนๆทั้งนั้นเลย เผ็ดแบบนี้แหละค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวาน เผ็ดเปรี้ยวหวานนัว ซวงเลยค่ะ อืม อืม มีหมู่กินนำคือสิดีเนาะ มันสิแซ่บคักเลย บ่ได้ญาดกันนะพี่น้อง อืม แซ่บแฮง อืม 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 เหลืออยู่หน่อยนึง แซ่บ จัดแซ่บๆนัวๆนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ กินยามใดก็แซ่บกินยามใดก็ส่วงค่ะ ว่าแต่ตำถูกปากเจ้าของเนาะค่ะแม่ๆจ๋าพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า